พี่หันหน้าไปฝั่งนู้นผมเดี๋ยวผมจะทำท่าคัน
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมเลยนะครับ มาพบกับเกม Left four Dead นะครับ เมื่อกี้คือผมเป็นลมมานะครับ ยาเลยหายไปนะครับ เฮ้ยมึงจะยิงทำไม
<laughs> อ้าวก็เป็นลมแบบ
คานมาแล้วครับผมคานมาถึงแล้วครับ
อ๋อ อ๋อครับอ๋อ มีชีวิตแล้วเหรอครับ อือหือดีใจด้วย
เออ
ครับผมผมผมคาน
เมื่อกี้ผมผมผมยังว่าคุณคุณคุณหน้าง่าง่าขมำไหมครับ
อ๋อครับ มันมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ผมยังไม่รู้เลย
อ๋อเมื่อกี้ผมเป็นลมลมแดดครับผม
ผมจำได้ว่ามัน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 จะมีแบบผู้ผู้ก่อการร้ายยิงยิงปืน
ลมแดด
อ๋อ
เอ็ม สิบหก ใส่เราเว้ย
มันเป็นจังซี่เนาะครับ
โอ้โหยังไงกูโดนทั้ง Hunter โดนทั้ง Boomer อ่ะกูตาย
เอากูต่อย
โอ้ทุกอย่างนะกูตอนนี้
อืมอืม เอ้ย มันมีห้องแห่งหัวใจ วันนี้วันอะไรครับคุณต่อย
วัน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 ที่พรทับเปิดพรีเมียมครับ
<laughs> คุณจะไปโฆษณาทำไม เขาไม่ได้จ่ายเอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
โอ้ยแทง แทง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยพอมาครับพอมา
แทง เอาต่อ
ผมจะเอาผมจะเอาเลื่อยฟันครับผมอืม
เอาเลื่อยฟันแล้วคุณมึงปิวไปแล้ว
อื
คุณไม่กลัวมันเลยเหรอครับ
ม ทำไมต้องกลัวครับผมมันมันมันคือ
ห้องนี้มียาห้องนี้มียาใครจะเอาก็ห้องนี้มียา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้มียาไหน โอ้ยโอ้ยคุณมึงอย่ายิงดิไอสัตว์เก็บเลือดด้วย
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปต้องให้คนที่เลือดน้อยไปไปไปจุ๊
เออ
ใครเลือดน้อยสุดมึงดูในนี้ดิ
มา เนี่ยยอมรับเลยเนี่ยเป็นเลือดน้อยไปละ โอ้ยโอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูอ่ะผมมีไว้แล้วครับเออใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มเออตบหัวแล้วลูบหลังแป๊บอืมนะโมพุทโธลิโพกระทิงแดงเออ อ่ะป่ะไปกันเถอะ
ไป
อ่ะครบละ
เออคุณคุณครับคุณไปอยู่ไหนครับโอ้ได้ข่าวว่าไต่ท่อไปใช่ไหมครับ
ผมผมผมเป็นช่างแอร์ครับ
อ๋อจัง
คุณไปนี่ไม่งั้นยิงตูดนะ
ทางไอเนี่ย
ผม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 ไม่เล็กนะครับ
อืมอะไรครับอะไรอะไร
ไปอ่ะคุณไปอ่ะคุณรู้
ผมหมายถึง
อะไรไม่เล็ก
เสียวตูดไหมครับ
น่องน่องขาผมครับใหญ่ใหญ่
อ๋อเฮ้ยคุณคุณพูดอย่างนี้มันกระทบถึงบางคนครับคุณรู้ไหม
อ๋อถึงใครครับถึงใคร
อ๋อผมไม่ไม่พูดดีกว่าครับ
Saan ko nga iligot.
<coughs> รู้สึกว่าฝุ่นเข้าปอด
ตรงนี้มียาตรงนี้มียา
อืม very good โอเคป่ะเราไปกันเถอะ
คุณพีเอ็มแปดร้อยห้าสิบ
โอ้ย โอ้ยขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเร็ว
โอ้ยจะพันจะมาได้กินกูแล้ว
อืมตอนนี้ใครย่างเผาสดด้านล่าง
เอาภารกิจ
กูต่อยอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
กูต่อยกูต่อย
ปล่อยแตก
โอ้ยเอาคุณต้อยแตก
อืม อืมอืมแล้วกูจะแตกตามไหมไม่แตกโอเคเอาสวัสดีครับคุณต่อยคุณต่อยเป็นไรครับเนี่ย
On your feet now. Shake it off. Let's go. Can you make it?
เออ
ดูดูดู
Are you all right?
คุณต่อยครับ
Be all right.
คุณคุณไปทำความแค้นอะไรกับไอ้คนนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ตัวอีมันหลุดเอ้ยตัวอีหลุดตัวอีหลุด เอ้ยชนตัวอี
ขอให้ Charger กูขอให้ Charger กับ Spitter เข้ามา
รีบช่วยเถอะป่ะ
อีไม่ค่อยดี
เดี๋ยวแม่งมันเปลืองเวลา
ก็อี
เอา
อีไม่ค่อยจะดีว่ะช่วงนี้
ผมผมว่าเราไปกันเถอะครับ
อืมคุณแบงค์ก่อนเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันขึ้นมามันไต่มันเล่นอืมมันปีนเกลียวครับคุณกูต่อย
เอาเราพี่ <laughs> ปิดเกียว
อืม
มันกูว่ามันมันปีนกำแพงแล้วไต่คอ
มันไต่ถังมันไต่
<laughs> กูต่อย กูต่อยมามา มาเอากูต่อยมึงอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยกูต่อยใจเย็นกูต่อยใจเย็นอ่ะโอ้โมยจับหัวหน่อยรูปหลังแป๊บอืม
คุณต่อย อู้คุณต่อยคุณต่อยคุณต่อยใจเย็นคุณ
นะโมพุทโธลิโพกระดิ่งแดงอ่ะ
ปืนมันแรงครับต้องขอโทษด้วยครับมันเป็นปืนพูครับ
อ๋อ
อ๋อครับผม
โดดลงไปครับคุณกลัวอะไร
เอ้ยแถวนี้มียาไหมครับไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยกูโดนกอบคอ
คอมโบ
เฮียใครก่อนแล้วอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยกูดิ กูต่อยมึงไปไหน เออเหลือสิบเจ็ดขอบคุณมาก
เออดีแล้วไอ้เฮียทำเป็นบิ๊กชุบกูได้ไอ้สัส
Thank you kindly, ma'am.
กูรู้อนาคตเลย
ผมไม่ทำนิสัยแบบมึงหรอกเหรอ
เออเอ้ยเอ้ยกูต่อยกูต่อยกูต่อยแล้วมึงจะ
เออ
รีบเลือดหายไปตอนไหน
อ้าวยังไงไม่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 เคยดูอย่างงี้เหรอไอ้เงี้ยนะ
อ๋อ
ที่แบบเอาเอาเอาเลื่อยเอาเลื่อยไปหั่น
กูจะฮิวใครวะเนี่ยกูจะสมควรฮิวใครวะ
เฮ้ยเหี้ยไอ้ด่านที่นี่มัน roller coaster นี่หว่าไอ้สัตว์ชิบหายละ
อยู่คนสำคัญอยู่คนสำคัญอยู่คนสำคัญ
อ่ะเอาง่าย
ไอ้เหี้ยนี่มัน
เอ้ยเอ้ยมียาหนึ่งอืมไม่ต้องหิวกูละอ่ะ
<laughs>
คนสำคัญ
เอาทำไมทุกคนเลือดเลือดจางอะครับ
เรียกคนหนึ่งก็แย่งกูแล้วคือกูก็จะตาย
เป็นเป็นเป็น
เฮ้ยฮอ
ไม่คือด่านเนี่ย
อ๋อ
เอา
ฮอเฮลิคอปเตอร์
เอา เอาฮัลโหลมารับแล้วเหรอมาเร็วไปเปล่า
ช่วยกูด้วย เอาไม่ไอ้เหี้ยได้ยินแต่เสียงแล้วตัวมึงไปไหนตัวฮอ
อยู่ตรงสนามหญ้า
โอ้โหผมเจอยาครับ
เฮ้ยกูต่อย ผมได้ได้ข่าวว่าคุณเจอ เว้ยเอออย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โอ้โหก็คิดว่าคุณจะมามุกแบบเออนั่นแหละ
ว่าไงคือรอบเนี้ยผมผมผมเริ่มฉลาดขึ้น
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
คือคือคือผมผมไม่เหมือนคนปัญญาอ่อนที่ที่ถือถือยาไว้แล้วเราเราไม่ไม่ไม่แฟนตัวเองเว้ย
อ๋อผมผมเจอลิงครับผม อืม
ผมผมไม่เหมือนคนปัญญาอ่อนที่แบบถือยาไว้แล้วแฟนตัวเองเจ็บแล้วเขาไม่ฮิวแฟนตัวเองอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับอืม
อืม
เอาฮิวยา
ผมว่าเรารีบไปเถอะครับนะ
อืมผมไม่พูดแล้วกันว่าใครก็อืมเดี๋ยวจะไปกระทบต่อเขา
<coughs> เฮ้ยเฮ้ยหลังจากประตูเปิดผมจะขว้างระเบิด เอฟ ซี นะครับสาม สอง หนึ่ง ไปเลย เอฟ ซี
แต่ผมปาใส่หัวไอ้โตนะ
<laughs> เอาละครับ รีบขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ตอนนี้โตเขายอม
มองขนาดนี้
โตเขายอมพีชีพเพื่อทุกคน
อืมอืม อ๋อเหรอครับอืมเขาจะมาในม่านของใครครับ
ครับ คุณเห็นคุณเห็นเขายืนนิ่งไหมครับหน้าเขาพีชีพอยู่
ไหนไหน เขามีชีพหรือไม่รู้สึกตัวอ่ะแล้วเขามียาด้วยนะประเด็น
ค่ะก็ไปเขาพีชีพไปครับ
ผมว่าเขาไปเปิดฝักบัวหรือเปล่าครับเนี่ย
ไป ใช่ครับ
<laughs> เอาคุณคุณมิว เอาคุณมิว
ลนลนลน
ชิบหายแล้วครับ แล้วกูก็แหลกเหลือเกินตอนนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปปิดเองให้ผม
ระวังเจอคนเล่นลิ้นครับ โอ้โหอืมชิบหายแล้ว
ไปทางไหนวะ
เอาชิบหายแล้วครับ เอ
เออผ้มขอ
ยสไลเดอร์สไลด์หนอน
ผมขอเตือนผมขอเตือนด้วยความหวังนี้ว่าระวังรถไฟกลับมาชนนะผม
ฮะมีด้วยเหรอ
มันมันกลับมาชนได้นะครับ
เอาเวนชิบหายแล้ว อืมโอ้โหสวยแล้วครับ ตอนนี้คือเราเอาอันนี้ไปก่อนนะครับ <coughs>
โอเคครับผมถึงที่ปิดแล้วผมผมปิดเรียบร้อยครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมอืม อืมผมเอ้ยใครขากสเลดแถวนี้
แล้วผมมีความรู้สึกว่าไอ้โตเนี่ยเน็ตดับแล้วผมหรือไม่มันก็ไปเปิดฝักบัวแล้วครับผม
อืม โอ้ยโอ้ยปวดฝักบัว
ตอนนี้มันหลุดไปแล้วครับผม
โอ้ยแล้วมึงจะบังทำไม
อันนี้ก็เหลือแต่หมิวครับ
เอ้า โอ้ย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 อุ้ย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 อืมอ่าคุณรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้อืม
ผมรู้สึกว่าอยากจะกลับไปช่วยเพื่อนแต่มันช่วยไม่ได้ครับ
โอ้ผม นั่นสิครับผมก็อยากจะกลับไปช่วยเพื่อนเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม
โอ้ย
ไม่ทราบไม่ทราบว่าคุณต่อยกินอะไรอยู่ครับตอนนี้
<laughs> กินข้าวขาหมู
อืม
คุณเห็น เอฟ ซี ผมไหมจำนวนมากอะถ้าผมเปิดประตูไป
ครับผม แล้วเราจะทำจะทำไงให้พวกเขาเงียบดีครับ
อยากทำให้เขาเงียบใช่ไหมครับผม
ครับผม <laughs> ขอบคุณยิงประตูแล้วนะ
อ่าเงียบยังครับ
อ๋อเอ้ยคนเล่นลิ้นครับคุณต่อย
เรารอดกันอีกแล้วครับเป็นไงครับ
อืมตอนนี้เราก็รอดครบทุกคนนะครับตอนนี้อืม
อืมไม่มีใครตาย
<coughs>
ถึงแม้ว่าผัวเมียตายกันแต่เราไม่ตาย
คุณคุณดูรายชื่อครับรู้สึกว่าจะคนหนึ่งนี่มันจะชื่อเอลส์เลยเหรอครับ
<laughs> เขาหลุดแล้ว
<laughs> เขาเขาหายไปแล้ว
ใช่ครับ <laughs> เราเราจะพูดถึงเขาครับผม
นั่นสิครับ